DNA พรีเมี่ยม กองทัพ พีคโพสต์ภาพคู่คุณแม่รีกีเป็นถึงนางงามชื่อดัง เป็นนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งที่กำลังมาแรงเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับกองทัพ พีคซึ่งเขานั้นกำลังจะมีละครฟอร์มยักษ์อย่างละครชุดดวงใจเทวพรหมในตอนดุจอัปสรประกบคู่กับมินรัตรวี และล่าสุดเนื่องจากเป็นวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มกองทัพ พีคได้โพสต์ภาพคู่คุณแม่คนสวย พร้อมระบุแคปชั่นว่า To the moon and back love you always นะครับ Mom at นุช underscore แทนยา สุขสันต์วันแม่นะครับ และต้องบอกเลยว่าความสวยของคุณแม่นั้นมีดีกรีเป็นถึงนางงามสำหรับคุณแม่ของกองทัพ พีคมีโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลย เพราะมีดีกรีความงามระดับประเทศ เนื่องจากเคยประกวดผ่านเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย จากเวทีนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปีเดียวกับออนอนงปัญญาวงศ์โดยตอนนั้นใช้ชื่อในการประกวดว่าธัญวรรณทิพย์เจริญ เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย Miss Thailand World สองพันสามสิบห้า ปีเดียวกับซุปเปอร์โมเดลลูกเกดเมทินีกิ่งพยม และเคยประกวดเวทีระดับประเทศอีกสองครั้ง โดยใช้ชื่อในการประกวดว่าชลทิศบุญญาวนิชอีกด้วย ดูเหมือนว่าแม้เวลาผ่านไปนานแล้วแต่คุณแม่ก็ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยค่ะ